เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานำโดยพลตำรวจโทเผ่าไทย คุณสุวพรทองทิว คุณปั้นทองทิววิริยพันธ์ และคุณอมรทองทิว เป็นประธานในพิธีอัญเชิญบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในยอดหมู่เจดีย์ประจำปีเกิด 12 ราศี ในมหาวิหารวชิรธรรมพุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาล เมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ โดยได้มีการอัญเชิญรูปแบบจำลองประดิษฐานอยู่ในสถานที่นี้ครบทั้ง 12 ราศี โดยมีเจดีย์พุทธคยาประจำปีมะเสงเป็นศูนย์กลาง และยังได้มีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 29 รูป นำโดยพระพรหมสิทธิ ร่วมทำพิธีเบิกพระเนตรพระพุทธนภากาศ คันธราชสถิตบรมพิศาสดา ศรีทวาราวดี อัฐวีสตถาคตเจ้า
วันนี้เนี่ยเราก็ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะฮะเนื่องเป็นโอกาสที่ฤกษ์งามยามดีนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการเปิด อย่างเป็นทางการนะครับ ก็จะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุ ในยอดเจดีย์12 ราศีนะครับซึ่งได้มีการอัญเชิญรูปแบบเพื่อจำลองมาประดิษฐานอยู่ในสถานที่นี้นะครับครบทั้ง 12 ราศีนะครับครับก็อยากจะขอ อนุโมทนากับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน นะครับแล้วก็ พี่น้องชาวเมืองโบราณที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ในการมาร่วมบุญกันให้พี่น้องประชาชนได้สักการะบูชากันนะครับก็ขอเชิญชวนแล้วก็ขออนุโมทนาครับ
อย่างไรก็ตาม สถานที่แห่งนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 ถึง 17 ตุลาคมที่จะถึงนี้